นี่เป็นนาฬิกาในเคสรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Mido นะครับ ชื่อรุ่นว่า Multifort 8 Two Crowns นะครับ เป็นนาฬิกาที่ใช้ดีไซน์การนำเอาเลขาคณิต มาผสมผสานกับเทคโนโลยีความทันสมัย แล้วก็รูปทรงที่มัน modern ของนาฬิกาสไตล์ Integrated Bracelet นะ ออกมาดูดีมากนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปพรีวิวทั้ง 3 สีของรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณทางแบรนด์ Mido ด้วยนะครับที่ส่งนาฬิกาเนี่ยมาให้ผมได้ทดลองใช้เนี่ยก่อนเป็นเดือนเลยนะครับ แล้วก็มีเรือนหนึ่งที่ผมได้เอาไปใช้งานจริงแบบยาวๆด้วย มันจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ เรือนแรกคือตัวสีดำตัวนี้นะครับ ก็คร่าวๆเนี่ยตัวนาฬิกาเนี่ยตอนเปิดตัวมาเขาจะออกมา 3 รุ่นนะครับ ก็คือตัวสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแบบออกเทาๆ โดยตัวสีดำแล้วก็สีเทาเนี่ยจะมาในสายเหล็ก แต่ว่าตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสายยางนะครับ combination ประมาณนี้ 3 option ให้เราเลือก โดยตัวสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีที่ดำทั้งหน้าปัดด้านในนะครับ แล้วก็ดำทั้งเม็ดมะยมทั้ง 2 อันเลย โดยเม็ดมะยมเนี่ยหลักๆเขาก็จะเป็นการดีไซน์ที่ใช้อันนึงเนี่ยในการหมุนขอบ bezel ด้านในตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็น inner bezel นะ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเม็ดมะยมที่เอาไว้ตั้งค่าตัวเครื่องตัวช่องวันที่ตามปกติ ซึ่งถามว่าใช้งานทำอะไรก็จริงๆ สามารถใช้งานจับเวลาได้เหมือนกับนาฬิกาดำน้ำเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันก็จะแบบมีความดีกว่าในบางจุด แต่ก็ในเรื่องความสะดวกความรวดเร็วในการหมุนก็อาจจะไม่เท่ากับนาฬิกาที่ขอบ bezel อยู่ด้านนอกนะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงในคลิปที่แบบเป็นรีวิวเต็มๆเนี่ยผมจะมาลง detail เรื่องนี้ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดแนวเส้นๆแบบนี้นะครับ เป็นเส้นแนวนอน ซึ่งก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ดูแบบคุมโทนความเป็นนาฬิกาสไตล์ modern ได้ดี โดยรุ่นนี้เนี่ยสาเหตุที่ชื่อว่า Multifort 8 เนี่ยมาจากตัวขอบด้านนอกของเขานี่แหละนะครับ เป็น bezel ที่มีเหลี่ยมอยู่ 8 เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรูปทรงที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมี detail แล้วก็เล่นแสงได้มากขึ้นมากๆอ่ะ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ มันจะแวววาว แล้วก็มีมิติของตัวขอบ bezel เนี่ยดูแปลกตามากเลยนะ คือลองนึกภาพนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเอาไอ้8เหลี่ยมนี้ออกนะ แล้วเป็นขอบวงกลมธรรมดาเนี่ย มันจะดูแบบเรียบไปเลยนะครับ ผมว่าจะดูน่าเบื่อ แต่ว่าอันนี้แบบโอเค มีจุดนำสายตาที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยแน่นอนว่ามาในสไตล์ integrated bracelet แบบนี้ ซึ่งตัวสายเนี่ยให้ดูก่อนเลยนะครับ ก็คือข้อแรกเนี่ยสามารถหักเข้ามาได้แบบนี้เลยนะ คือหักเข้ามาได้จนสุดเลย ดังนั้นคนข้อมือเล็กเนี่ยสบายใจหายห่วงนะครับ ใส่ได้แน่นอน แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวขนาด case size นะครับอยู่ที่ประมาณ 40 มิล ความหนาเนี่ย 9.8 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ 50 มิลนิดๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ซึ่งเรือนสีดำเนี่ยเป็นเรือนที่ผมตัดสายใส่ใช้งานแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักที่เวอร์ชันใส่ใช้งานจริงละอยู่ที่ประมาณ 130 กรัม ก็เรียกว่าไม่หนักไม่เบานะครับ ถือว่ากลางๆ finishing ทั้งหลายก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามดีนะ มีส่วนขัดเงาผสมขัดด้านนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นขัดด้านมากกว่า ซึ่ง detail นี้ผมชอบมากเลย เป็น detail ที่มันมีลิงก์กลางที่แบบมันเป็นทรงจั่วๆแบบนี้ ทำให้บางมุมอ่ะมันเหมือนกับว่าไอ้ข้ออีกข้างหนึ่งที่มันแบบอยู่หลังจั่วเนี่ยมันเหมือนแบบมีเงามาตกกระทบอารมณ์เหมือนกับเป็นการขัดเงาอ่ะแต่จริงๆมันคือการขัดด้านทั้งพื้นผิวเลยนะครับซึ่งถือว่าทำมาได้ดูดีนะคือแบบมันเป็นคอนเซปต์การใช้พวกเลขาคณิตหรือว่ารูปทรงมุมทั้งหลายเนี่ยมาทำนาฬิกาได้แทบจะทุกจุดเลยนะครับตัวเคสอย่างเงี้ยนะครับด้านข้างเนี่ยก็เห็นการตัดมุมมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคือแบบเรียกว่าคอนเซปต์มาแรงมากนะครับคอนเซปต์เรื่องการเอาเหลี่ยมๆการเอาเลขาคณิตรูปทรงเนี่ยมาทำนี่ถือว่าใช้ทั้งทีก็คือใช้คุ้มเลยนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับตัวสีน้ำเงินก็หน้าตาแบบนี้คือพอเปลี่ยนเป็นสายยางเนี่ยผมว่ามันก็ดูสปอร์ตขึ้นนะแล้วก็ดูแบบมีความทะมัดทะแมงมากขึ้นอ่ะคือ look เนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับคืออย่างตัวที่เป็นสายเหล็กเนี่ยผมว่ามันดูแบบเป็นนาฬิกา casual อ่ะดูแบบใส่ใช้งานได้ทุกวันนะครับค่อนข้างจะได้หลากหลายวาระโอกาสแต่ว่าตัวเนี้ยมันออกแนวลุยๆอ่ะคือดูเท่ดูแบบเป็นนาฬิกาที่พร้อมจะไปเที่ยวกับเราพร้อมจะเปียกน้ำได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็สังเกตดูจุดหนึ่งนะตัวเม็ดมะยมด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นสีที่ล้อธีมกับตัวหน้าปัดด้วยนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเม็ดมะยมสีดำหน้าปัดดำนะครับอันเนี้ยพอเป็นหน้าปัดน้ำเงินเม็ดมะยมเนี่ยจะออกมาเป็นสีน้ำเงินนิดนึงนะเนี่ยสะท้อนนะครับเป็นสีน้ำเงินอยู่ซึ่งมองผ่านๆเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะครับว่ามันเป็นคนละสีกันนะแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง detail ที่ผมว่าเขาทำมาให้ดูเข้ากับนาฬิกาดีนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยพอเป็นสายยางนะผมรู้สึกว่าแบบผมชอบน้ำหนักของตัวสายยางมากเลยอะคือออกมาเนี่ยประมาณ92กรัมอะเพื่อนๆเรียกว่าน้ำหนักหายไปประมาณ40กรัมเลยนะครับดังนั้นความใส่สบายเนี่ยสายยางนี่กินขาดเลยนะแล้วก็เรื่องความนุ่มนิ่มนี่ก็โอเคนะครับคือ Mido เนี่ยเวลาทำสายยางเนี่ยทำได้ดีอยู่ละผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เวลาขึ้นข้อเนี่ยผมก็ใส่ประมาณรูที่2จากด้านในนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมนิดนึงก็ยังพอใส่ได้นะแต่ว่าเอาจริงๆจะไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่ละคือต่อให้เป็นข้อมือผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัวสายยางเนี่ยมีความแทงบนแทงล่างเยอะนะครับคือตีโค้งเยอะไปหน่อยนะดังนั้นเนี่ยจะให้เหมาะนะครับต้องข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอะไรแบบนี้ผมว่าจะใส่แล้วแบบมันดูสมส่วนกว่านะครับ feeling ตอนอยู่บนสายยางก็ประมาณนี้เลยนะถือว่าโอเคนะสปอร์ตดีนะครับแล้วก็พอสายมันเป็นสีเดียวกับนาฬิกาเนี่ยผมว่ามันดูเข้ากันดีนะครับซึ่งผมรอเลยนะครับตัวสีดำเนี่ยผมว่าอนาคตมันน่าจะมีสายดำมาขายแยกอะยังไงรอซื้อเลยหรือจริงๆถ้าเกิดแก้ขัดกันไปก่อนอยากสั่งสายน้ำเงินมาใส่กันหน้าปัดดำอ่ะก็ผมว่าก็พอได้นะเนี่ยมันก็ดูเข้ากันดีนะครับคือยังไงสายมันก็ดูเป็นสีน้ำเงินเข้มอยู่แล้วนะครับก็ feeling ประมาณนี้ส่วนตัวสุดท้ายนะครับหน้าปัดเทาทีแรกอ่ะคือผมต้องเลือกมาใช้งานเรือนหนึ่งใช่ไหมครับผมก็ลังเลเลยว่าเฮ้ยจะไปสีดำดีหรือว่าจะไปสีเทาดีเพราะว่าสีเทามันก็ดูแบบ soft ๆอ่ะคือ feeling มันต่างกับตัวดำเลยนะดำมันดูแบบจริงจังอ่ะแต่เทามันแบบเฮ้ยสบายๆนะครับดู relax ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็สีอ่ะมันสว่างขึ้นมาแล้วก็มันเห็นไอ้พวกลายเส้นที่มันเป็นเส้นแนวนอนเนี่ยชัดมากนะเวลามันเล่นแสงเนี่ยมันมิติมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับดังนั้นก็เลือกยากมากนะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับคือถ้าเกิดเอาแบบนาฬิกาใส่ใช้งานยาวๆได้ทุกโอกาสเนี่ยผมว่าตัวดำเนี่ยมัน work กว่าอยู่ละแต่ว่าพอเป็นตัวเทาเนี่ยสังเกตดูอย่างหนึ่งนะเม็ดมะยมเนี่ยเป็นสีเงินนะเพื่อนๆดังนั้นมันก็เลยดูแบบสว่างเลยอะดูแบบคุมโทนแบบออกแนวแบบละมุนละมุนสว่างสว่างขาวๆ clean clean คือไอ้สีดำเนี่ยพอตัวเม็ดมะยมเป็นสีดำเนี่ยกลิ่นอายมันดูแบบเป็นนาฬิกาสปอร์ตขึ้นมาประมาณนึงอะแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเรียบร้อยอะนะครับดังนั้นอะถ้าเกิดไป way เรียบร้อยชอบนาฬิกาที่แบบใส่ใช้งานดูสบายตาอะตัวสีเทาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับอันนี้ก็ลองเลือกกันดูได้นะก็พรีวิวสั้นๆก่อน3เรือนนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนใส่ใช้งานจริงจังนะครับตอนขึ้นข้อมือเต็มๆความรู้สึกเดี๋ยวผมมาลง detail ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอ่ะลองใส่ให้ดูแวบๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็พอใส่ได้นะคนข้อมือเล็กนะครับไม่ได้แบบมีปัญหาเหมือนในการแนว integrated bracelet 40 มิลทั่วไปนะอันนี้ผมว่าเป็น 40 มิลที่ทำได้ค่อนข้างจะดีกว่าที่คิดประมาณหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้รอชมรีวิวเต็มๆกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ